มื้อนี้สาวอีสานได้ต้มปากหนามจ้าพี่น้องจ้า จ้า ปากหนามงัวพี่น้อง จ้า ใส่ใบบักกูดใส่เกลือลงไปพี่น้อง ต้มจักชั่วโมงหนึ่งจ้าพี่น้องเบิ่งมันสิเปื่อยบ่จ้า สาวอีสานมีสูตร เด็ดจ้าพี่น้อง นี่จ้า ใส่ลงไปเลยจ้าบวงค่ะ เปื่อยเร็วจ้ะสูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะ รอ1 ชั่วโมงนะจ้า ปิดฝาเลยค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองไปผู้สุคนจ้า วันนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าจ้ะ มื้อนี้สาวอีสาน ได้เมนูแซ่บจ้ามาสู่พี่สู่น้องกินจ้า จ้า ต้มปากหนามจ้าพี่น้อง กับแจ่วขมๆจ้า พริกกะหล่ำ ผักสลัดและดีจ้าหัวหอมแขกพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้บ่กิน ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่กินนะจ้าปากหนามนะพี่น้องแต่ว่า ต้มไปเปื่อยเมนูแซ่บเลยจ้ะ สาวอีสานนั่น ลงไอ้ คลิปต้มให้เบิ่งนะจ้าเนาะสูตรสาวอีสานที่ ต้มแป๊บเดียวเปื่อยจ้ะพี่น้อง ตามต้นคลิปเลยล่ะจ้ามาจ้าแซ่บๆกับสาวอีสานจ้ะ แซ่บเลยค่ะเมนูแซ่บคือเก่าจ้ะ ปากหนามพี่น้อง แจ่วขมค่ะ ใส่ข้าวคั่วพี่น้องพริกป่น แซ่บๆค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้อง ทางฝั่งลาว ทางเมืองไทยทางต่างประเทศก็มาจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าจ้า มาเด้อจ้า มาลองลำทำเพลงละจ้าลุยเลยค่ะ เปื่อยดีพี่น้อง จ้า พริกหวาน ผู้ใดต้มเนื้อเอาสูตรสาวอีสานไปใส่ได้จ้ะ ถิ่มบวงลงไปเลยจ้ะเปื่อยเร็วขนาดพี่น้อง แซ่บค่ะ ข้าวติดมือพี่น้องจ้า <laughs> เอาละจ้ะมาแล้วจ้ะ คุยแจ่วแซ่บ แจ่วขุ่นๆพี่น้องแจ่วขุ่นแจ่วข้าวคั่ว ติดมันแซ่บๆจ้ะ แจ่วขมอำลำพี่น้อง แซ่บ ติดมันพี่น้อง อากาศหนาวพี่น้องได้ใส่เสื้อแขนยาวจ้ะ แจ่วกับเผ็ดยังไปกัดพริกกลับอยู่เนาะพี่น้อง คนมักกินเผ็ด <laughs> สาวอีสานมักกินเผ็ดจ้ะ หอมแขกจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง เข้าท่าพี่น้องแซ่บ ขมอำลำดีครับพี่น้อง สลัดก็งามค่ะพี่น้องจ้ะ แซ่บจ้ะ น้ำกรุบกรับกรุบกรับพี่น้อง สาวอีสานสั่งมากิโลหนึ่งจ้ะได้หลายค่ะพี่น้อง ตรงน้ำมันพี่น้อง อิ่มค่ะคำสุดท้ายเพื่อพี่เพื่อน้องจ้ะ กินของเขาพี่น้องอิ่ม แล้วจ้าพี่น้องกินบ่หมดดอกค่ะ อันนี้เอามาโชว์ซื่อๆจ้ะ อิ่มละกะลาพี่ลาน้องนะจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ